ครับตอนนี้เราทีมงานนครนิว .com อยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ
เป็นระยะเวลานับ 10 ปีนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างนะครับให้กับคนรุ่นใหม่
มาร่วมกับโครงการหาข้อยุติในการต่อต้านโรงไฟฟ้าถ่านหินของอำเภอท่าศาลาเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยครับว่าเวทีด้านในจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ทั้งประเทศนะครับในการที่จะลุกขึ้นมาปกป้องบ้านเกิด ในโอกาสนี้ก็ขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับพี่แทนนะครับ ครับ
เครือข่ายนะครับตัวแทนทุกเครือข่ายครับ หลังจาก มากกว่านั้นคือป่วยลงตายลงไป ทุกวี่ทุกวัน ซึ่งเรื่องเหล่านี้จะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเราไม่ปกป้อง นี่เป็นก้าวหนึ่งที่เราจะประกาศ การปกป้องร่วมกันของ การปกป้องร่วมกันนะครับ ของชาวนครศรีธรรมราชและเพื่อนที่แหลงใต้ นะครับ ถ้าภาคกลางอีสานเหนือจะน้อยใจก็ไม่ว่ากัน เรา เดิมเนี่ยแค่ท่าศาลาหัวไซก็น้อยใจ พอพูดถึง นครศรีธรรมราชพี่น้องเราส่งกับไทย ฉะนั้นไม่มีใคร จะออกมาสู้อย่างโดดเดี่ยวแล้วชนะ ถ้าชนะไม่ใช่ชัยชนะของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นชัยชนะร่วมนะครับน่าจะพร้อมนะครับ คนท่าขึ้นท่าศาลานะครับและ ประธานเครือข่ายรักบ้านเกิดท่าศาลานะครับ อาจารย์วิชาญชวลิตนะครับ
แถลงการภาคีเครือข่ายปกป้องนครศรีธรรมราช ฉบับที่1เรื่อง มาตรการปกป้อง นครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชรอดเท่ากับประเทศไทยอยู่รอด ตามที่ภาคีเครือข่ายปกป้องนครศรีธรรมราช ได้ยื่นหนังสือถึง พณ ท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2554 ให้รัฐบาลดำเนินการสั่งการ ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ยุติโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหิน และทบทวนแผนพัฒนาภาคใต้ ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ภายในวันที่ 15 มีนาคม 2554 นั้น วันนี้คือวันที่ 15 มีนาคม 2554 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายตามข้อเรียกร้อง แต่พบว่าการไขว่คว้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ยังไม่ได้ยุติโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหิน ทางภาคีเครือข่าย จึงขอประกาศมาตรการ เพื่อปกป้องนครศรีธรรมราชดังนี้ ข้อ 1 ให้นายกรัฐมนตรีเร่งรัด การดำเนินการกำกับและติดตามการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชน โดยยุติโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินตามข้อเรียกร้องโดยเร่งด่วน ข้อ 2 เราไม่เลือก ไม่สนับสนุน ไม่ลงคะแนนเสียงให้กับบุคคล กลุ่มบุคคล และพรรคการเมือง ที่สนับสนุนโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินและแผนพัฒนาภาคใต้ โดยเฉพาะการพัฒนาอุตสาหกรรมปิโตรเคมี และอุตสาหกรรมหนักในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และขอเรียกร้องให้ นักการเมืองทุกระดับ ประกาศจุดยืนที่ชัดเจน ข้อ 3 ภาคีเครือข่ายปกป้องนครศรีธรรมราช จะจับมือร่วมกับทุกเครือข่ายในภาคใต้เพื่อจัดงานชุมนุมใหญ่ ภายใน 120 วัน โดยใช้พื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเป็นสถานที่ชุมนุม เพื่อกำหนดอนาคต ของจังหวัดนครศรีธรรมราชและภาคใต้ ข้อ 4 การพัฒนาและส่งเสริมกิจกรรมด้านพลังงาน ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ต้องใช้พลังงานหมุนเวียนที่ไม่ส่งผลกระทบ หรือส่งผลกระทบน้อยที่สุดต่อสิ่งแวดล้อม สุขภาพ เศรษฐกิจและสังคม ข้อ 5 การพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ต้องเลือกแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และระบบเศรษฐกิจ ที่เอื้อให้ประชาชนทุกฝ่ายได้รับประโยชน์อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม และเป็นระบบเศรษฐกิจที่มั่นคงยั่งยืน ข้อ 6 ยุทธวิธีและยุทธศาสตร์การต่อสู้ของภาคีเครือข่ายปกป้องนครศรีธรรมราช จะยึดมั่นในแนวทางสันติวิธี และไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ โดยพร้อมให้ความร่วมมือกับทุกฝ่าย หากพบกรณีการใช้ความรุนแรง ในการแก้ไขปัญหาไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม ให้ทุกฝ่ายรับรู้ตรงกันว่าบุคคล กลุ่มบุคคล ที่กระทำการใดๆลงไปนั้น ไม่ใช่สมาชิกของภาคีเครือข่าย ปกป้องนครศรีธรรมราชและเราจะไม่ร่วมรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้ ภาคีเครือข่ายปกป้องนครศรีธรรมราชจะดำเนินการตามมาตรการนี้ ตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคม 2554 เป็นต้นไป ภาคีเครือข่ายปกป้องนครศรีธรรมราช 15 มีนาคม 2554
นี่เป็นแถลงการร่วมของพวกเรานะครับ ชาวนครศรีธรรมราช และพี่น้องเครือข่ายต่างๆในภาคใต้ เราประกาศไปแล้ว เป็นมติของพวกเราแล้ว หลังจากนี้ เป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับ ที่จะร่วมกันผลักดันทั้ง 6 มาตรการให้เป็นจริง ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ไม่ใช่สงครามนะครับ แต่เราต้องรบ ช่วงต้นเราประกาศมาตรการรักไปแล้ว เรารักตัวเองเรารักชุมชนสังคม แต่รออีกรอหนึ่งก็คือมาตรการรบ จำเป็นต้องใช้ด้วยเช่นกันนะครับ และ การรบครั้งนี้ เราไม่อาจพ่ายแพ้นะครับ ทุกคนคือกำลังสำคัญทุกฝ่ายทั้งภาคการเมืองท้องถิ่น นะครับ ภาคประชาชนภาคการศึกษา และหลังจากนี้ทุกภาคส่วนนะครับ จะร่วมมือกัน และภายใน120วันนะครับเราจะพบกันอีกครับ และเป็นการพบที่ปิดเกมนี้ นะครับจะได้ทำเรื่องอื่นกันบ้าง นะครับ เราเหนื่อยกันมามากแล้วนั้นวันนี้ขอเสียงปรบมือให้ตัวแทนเครือข่ายทุกเครือข่ายนะครับ วันนี้ยังมีกิจกรรมนะครับ ยังมีกิจกรรมจนถึงเที่ยงคืนและก็ถ้าใครไม่ง่วง นักดนตรีจะเล่นให้จนถึงตีหนึ่ง